ไปดูราคาเงินเยนหน่อยนะครับช่วงนี้เนี่ย fragility หรือความเปราะบางของเงินเยนเนี่ยค่อนข้างพุ่งสูงขึ้นแล้วก็แสดงความน่าเป็นห่วงให้กับสกุลเงินอื่นๆนะเอเชียโดยเฉพาะยิ่งสกุลเงินเอเชียด้วยกันเองนะครับบทความนี้เนี่ยค่อนข้างยาวนะเคาะกันค่อนข้างเยอะผมสรุปให้ฟังแล้วกันนะฮะมีการวิเคราะห์เรื่องของเงินเยนเอาไว้นะฮะว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ควรทราบกันอยู่แล้วว่าอเมริกาเนี่ยคงดอกไว้สูงญี่ปุ่นเนี่ยคงดอกไว้ต่ำนะฮะ negative rate อะไรเนี่ยนะฮะทำให้เกิดการ carry trade เยอะขึ้นโดยเฉพาะยิ่งล่าสุดเนี่ยคุณเฟดเนี่ยประธานเฟดเนี่ยออกมาบอกว่ายังคงอีกยาวๆไปปลายปีทำให้ carry trade หนักกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็ทำให้ไอตัวเงินเยนเนี่ยมันปรับสูงขึ้นอ่อนตัวลงนั่นแหละนะอ่อนตัวลงต่อดอลลาร์สหรัฐสกุลเงินอื่นในเอเชียก็อ่อนนะครับแต่เงินเยนญี่ปุ่นเนี่ยมันอ่อนเป็นพิเศษเพราะว่าดันไปดำเนินนโยบายสวนทางกับทุกๆคนทุกๆคนก็แก้เงินเฟ้อนะฮะรัฐบาลสหรัฐขึ้นเราก็ขึ้นตามนะฮะแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยคงอยู่ข้างล่างนะเพียงเพราะว่าอยากจะอยากได้เงินเฟ้อนั่นเองอยากจะหลุดจากภาวะเงินฝืดประเด็นนี้มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงแล้วก็เกิดความเปราะบางพอต้องการจะได้เงินเฟ้อมามันก็นำพามาซึ่งซึ่งไอ้เงินบาทเงินเยนที่มันอ่อนตัวลงแล้วถ้ามันอ่อนตัวลงจนเกินเหตุเนี่ยมันถึงขั้นล่มได้ทำให้รัฐบาลเนี่ยจะต้องมีการ intervene อยู่เป็นพักๆๆแล้วก็เนี่ยนักวิเคราะห์ในบูมเบิร์กเองเนี่ยก็มองว่ามันจะเกิดสงครามอะสิสงครามค่าเงินนะฮะในสกุลเอเชียด้วยกันเองเนี่ยที่ทะเลาะกันเองแล้วก็ตีกันเองนะฮะเพราะว่าญี่ปุ่นมาทำอ่อนค่าแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การการ import การส่งออกของญี่ปุ่นเนี่ยมันได้เปรียบนะครับเพราะว่าบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยออกไปมีแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยต่างตามประเทศต่างๆเต็มไปหมดเลยเมื่อพอเวลาขายเนี่ยขายประเทศไทยขายประเทศอื่นแล้วก็เอากลับเงินกลับญี่ปุ่นเนี่ยได้กำไรขึ้นอื้อซ่าเลยนะมีรายงานโตโยต้าได้ไปเยอะพอสมควรโซนี่ก็ได้ไปเยอะพอสมควรจากค่าเงินที่มันอ่อนตัวลงนะฮะสังเกตว่าสินค้าพวกนี้เนี่ยไม่เคยลดราคาให้เราคุณซื้อกล้องคุณซื้อรถคุณซื้ออะไรเงี้ยคุณเห็นเลยโซนี่เขาไม่เคยลดนะทีวีก็ไม่ลดราคานะครับแต่ว่าถ้าเงินเขาเสียเปรียบเนี่ยเขาขึ้นราคาขึ้นนะแต่ว่าไม่เคยลดนะช่วงนี้เนี่ยจริงๆมันต้องลดราคาทีวีตู้เย็นอะไรลงมาหมดเลยนะฮะเพื่อให้มันได้เปรียบแต่ปรากฏว่าไม่ได้ลดเพราะเนี่ยก็ได้กำไรกันไปแบบเต็มๆนะฮะแล้วก็จะเกิดสงครามค่าเงินก็ได้หรือเปล่านี่คือการวิเคราะห์ของบูมเบิร์กแล้วก็รัฐบาลเองก็จำเป็นจะต้องมีการ intervene อยู่เรื่อยๆอยู่เช่นเดียวกันรายงานและกันจากรัฐบาลญี่ปุ่นนะฮะที่บอกว่าวีนมีการแทรกแซงค่าเงินเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยถือว่าได้ผลบวกนะฮะเป็นผลที่น่าพอใจแล้วก็รัฐญี่ปุ่นเนี่ยสามารถสร้างรายได้กว่าสิบสาม billion เนี่ยเข้าสู่ประเทศนะเยนซึ่งมองแบบนี้มันก็มันก็ได้นะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นแค่บทสรุปของรัฐบาลเท่านั้นนะครับท่ามกลางกระแสของนักวิเคราะห์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองกระแสกระแสหนึ่งก็เห็นด้วยเนี่ยการ intervene กระแสหนึ่งก็บอกว่าคุณไม่รู้อะไรหรอกนะคุณไป intervene แบบนั้นนะมันผิดธรรมชาตินะฮะบางคนก็บอกมันผิดธรรมชาติเหมือนเหมือนมันคุณไม่ปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกแล้วคุณก็ไปกวนมันอะนะฮะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะมี side effect แล้วก็วกกลับมาหาคุณเสมอนะฮะนี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์ก็เตือนเพิ่งจะเกิดขึ้นเองนะแล้วคุณยังไม่รู้หรอกว่า feedback มันจะยังไม่กลับมาเดี๋ยวมันก็จะกลับมาในไม่ช้ารัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ต้องเตรียมตัวรับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ